สวัสดีครับ ที่ผ่านมาผมรีวิว power bank สำหรับใช้งานร่วมกับ iPhone iPad และ Android ไปหลายรุ่น ล่าสุดผมไปสะดุดตากับ power bank Remax อาร์ พี หนึ่งห้าแปด ที่เท่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร กับดีไซน์ในแบบเทปคาสเซ็ตสุดคลาสสิกที่ทำออกมาได้สวยสะดุดตามากๆเลยครับ ตั้งแต่ตัวตลับเทป กล่องเทป เฮ้ย กล่องกล่องของ power bank กันเลยครับ เรียกว่าใครรักแนวเรโทรหรือไฮเทคที่ดีไซน์มาแบบย้อนยุค ห้ามพลาดเลยครับ เพราะไม่เพียงแค่สวยน่าใช้ แต่ยังให้ความจุถึง หมื่น มิลลิแอมป์และชาร์จได้ไวสูงสุดถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ชาร์จทั้ง iPhone iPad หรือ Android เต็มเร็วมากครับ ด้วยขนาดเล็กพริกขี้หนู มาพร้อมกับหน้าจอ แอล อี ดี แสดงสถานะ พร้อมพอร์ตในการชาร์จแบบครบครัน เราไปดูที่ตัวแพ็กเกจกันเลยครับ ตัวแพ็กเกจของ Power Bank จาก Remax รุ่นนี้ ดีไซน์มาในสไตล์เทปสุดคลาสสิกครับ เรียกว่าออกแบบมาเหมือนเปี๊ยบเลยครับ เป็นกล่องใสทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้ามีปกเทปด้วยครับ ด้านในมีแบรนด์ Remax ชัดเจน พร้อมบอกความจุ หมื่น มิลลิแอมป์พร้อมรูปพอร์ตต่างๆที่รองรับการใช้งานครบเลยครับ ทั้ง Lightning Micro ยู เอส บี ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ ถัดลงไปเป็นรูป Power Bank รองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ในการชาร์จไว ชาร์จด่วน ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเร็วมากครับ เมื่อพลิกดูด้านหลังเราจะเห็นตัวอะแดปเตอร์ที่ดีไซน์มาในรูปแบบเทปคาสเซ็ตอยู่ในตลับครับ พร้อมสเปคของตัวอุปกรณ์ เราไปเปิดดูข้างในกันเลยครับ ตัวเทป <laughs> ไอ้ตัว power bank ถูกจัดเก็บไว้อย่างแน่นหนา ต้องขยับกันนิดนึงถึงจะออกมาครับ ความรู้สึกแรกคือน้ำหนักไม่มากครับ แต่ดีไซน์น่าใช้มากๆ เราไปดูที่ตัวปกเทปกันก่อนครับ ตัวปกเทปนี้จะเป็นคำอธิบายในการใช้งานพร้อมสเปค ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ แค่ตัวปกก็ทำออกมาได้น่าใช้แล้วครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังดูดีทีเดียวครับ เราไปเก็บปกเทปกันก่อน แล้วไปดูที่ตัว power bank กันเลยครับ power bank รุ่นนี้ดีไซน์มาในรูปแบบของเทปคาสเซ็ตน่าใช้ เรียกว่าทำมาเหมือนเด๊ะๆ ทั้งรูปทรงและสติกเกอร์ แต่ไม่มีรูตรงกลางสองรูสำหรับหมุนม้วนเทปนะครับ บนสติกเกอร์จะบอกสเปคของตัวอุปกรณ์ โดยพิมพ์เหมือนกันทั้งสองด้านครับ สำหรับด้านข้างและด้านล่างจะเป็นข้อมูลสเปค พร้อมคำแนะนำในการใช้งานครับ โดยด้านล่างที่พิมพ์ข้อมูลสเปคนั้น ระบุความจุมา หมื่น มิลลิแอมป์ชัดเจนเลยครับ สำหรับด้านบนเมื่อพลิกขึ้นมาจะเห็นสติกเกอร์พิมพ์ปิดพอร์ตต่างๆในการชาร์จเอาไว้ก่อนใช้งานครับ โดยบนสติกเกอร์พิมพ์ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าไม่ควรใช้สายแบบหนึ่งเส้นแล้วแยกออกเป็นหลายพอร์ต มาใช้ในการชาร์จหลายๆอุปกรณ์พร้อมกันครับ เพราะอาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นั่นเองครับ เราไปแกะสติกเกอร์แล้วไปดูรายละเอียดต่างๆของพอร์ตบน power bank รุ่นนี้ ที่ทำออกมาดีไซน์ออกมาแบบจัดเต็ม พร้อมฟีเจอร์ลับที่ไม่มีบอกในคู่มือไปชมกันเลยครับ เมื่อแกะสติกเกอร์ออกมา พอร์ตแรกทางซ้ายมือจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ตามมาด้วยพอร์ต ยู เอส บี เอ แบบ Fast Charge ชาร์จเร็วสูงสุดถึง สิบแปด วัตต์เลยครับ ถัดมาเป็นปุ่มลับครับ การกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งจะแสดงตัวเลขสถานะแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ใน Power Bank ให้ทราบครับ แต่ถ้ากดปุ่มนี้ค้างไว้ สาม วินาที จะเป็นการเปิดไฟฉาย แอล อี ดี ด้านข้างของตัวอะแดปเตอร์ เป็นฟังก์ชันลับ ความสามารถลับที่ซ่อนอยู่ไม่มีบอกไว้ในคู่มือครับ เพิ่มฟีเจอร์ในการใช้งานเข้าไปอีก ถ้าต้องการปิดการทำงานของไฟฉายก็ให้กดปุ่มค้างไว้ สาม วินาที ไฟฉายก็จะถูกปิดครับ เห็นเป็น power bank ขนาดเล็กๆแบบนี้ แต่ก็มีฟีเจอร์มีลูกเล่นแบบนี้มาให้ใช้ด้วย สะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ โดยเฉพาะเวลาเดินทาง เวลาท่องเที่ยว มีคุณสมบัติไฟฉายติดตัวแบบนี้ มีประโยชน์มากทีเดียวครับ ถัดมาจะเป็นหน้าจอแสดงสถานะของแบตเตอรี่ของ power bank ว่าภายใน power bank เหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ โดยสามารถแสดงเป็นตัวเลข สาม หลักตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จากหน้าจอในการแสดงผลจะเป็นพอร์ต Lightning สำหรับใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัว power bank ถัดมาจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี เอ อีกหนึ่งพอร์ต เป็นแบบชาร์จด่วนให้กำลังไฟในการชาร์จสูงสุดถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เลยครับ และสุดท้ายพอร์ต Micro ยู เอส บี เรียกว่าเห็น power bank เล็กๆแบบนี้ จัดพอร์ตในการชาร์จต่างๆ มาครบเครื่องสะดวกใช้คุ้มค่ามากๆ สำหรับน้ำหนักของ power bank รุ่นนี้ชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมเท่านั้นครับ และเมื่อชั่งรวมกับตัวตลับด้วยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัม น้ำหนักเบาพกพาติดตัวไปใช้ได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา เราไปลองใช้งานกันเลยครับ ในการใช้งานสามารถเสียบชาร์จ สาม อุปกรณ์พร้อมกันได้สบายๆ แต่ถ้าชาร์จหลายๆเครื่องพร้อมกัน ความเร็วในการชาร์จจะลดลงนะครับ ถ้าต้องการชาร์จให้ไวที่สุด ให้ชาร์จทีละเครื่อง โดยเฉพาะการชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี เอ สีส้มนี้ จะให้พลังงานสูงสุดถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ โดยบน iPhone แปด ขึ้นไปที่รองรับการชาร์จไว ชาร์จด่วน แบตเตอรี่จะเต็มเร็วสุดๆครับ ซึ่งการชาร์จหลายๆอุปกรณ์พร้อมกัน แล้วทำให้การชาร์จช้าลง จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าใช้ power bank ยี่ห้ออะไร หรือใช้อะแดปเตอร์ในการชาร์จยี่ห้ออะไรครับ เพราะตัว power bank หรือตัวอะแดปเตอร์ที่มีหลายๆพอร์ต ต้องแชร์พลังงาน ต้องแบ่งพลังงานไปยังพอร์ตต่างๆ เวลาที่เราชาร์จพร้อมกันนั่นเองครับ ในกรณีที่จำเป็นต้องการให้ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเร็วที่สุด ควรจะชาร์จเพียงพอร์ตเดียว โดยเลือกพอร์ตที่จ่ายไฟได้สูงสุดครับ สำหรับ power bank รุ่นนี้ในขณะที่ชาร์จ หน้าจอจะแสดงระดับพลังงานแบตเตอรี่ที่เหลือใน power bank ให้ทราบด้วยครับ การเห็นตัวเลขแบบนี้สะดวกมากๆ ทำให้เรารู้ว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่ ดูง่ายกว่าแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี สี่ ดวงที่ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แน่ ต้องกะเอาจากจำนวนจุดที่สว่างแทน ตัวเลขแบบนี้ดูง่ายกว่าเยอะเลยครับ สำหรับการใช้งานในการชาร์จร่วมกับอุปกรณ์การชาร์จแบบไร้สายต่างๆ เช่น MagSafe หรือแท่นชาร์จแบบไร้สายต่างๆ ที่รองรับมาตรฐานชี่ สามารถใช้งานร่วมกันได้สบายๆ โดยในการชาร์จแบบไร้สายนั้น เราต้องกดปุ่มบนตัวเครื่องเพื่อเปิดการทำงานก่อนนะครับ แล้วจึงทำการชาร์จ ต่างจากการชาร์จแบบใช้สายที่สามารถเสียบชาร์จได้เลย ไม่ต้องเปิดก่อนครับ ที่สำคัญในการชาร์จแบบไร้สายนี้ รองรับคุณสมบัติการชาร์จไว ชาร์จด่วน ทั้งพอร์ต ยู เอส บี ซี ซึ่งรองรับมาตรฐาน พี ดี หรือ Power Delivery หรือ ยู เอส บี เอ ที่รองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ก็ทำให้การชาร์จแบตเตอรี่เต็มเร็วมากๆ และยังใช้ในการชาร์จหูฟังไร้สาย AirPods AirPods Pro AirPods Max หรือหูฟังไร้สายแบรนด์อื่นๆ รวมถึงสมาร์ทโฟน Android หรือแท็บเล็ต Android และอุปกรณ์ต่างๆ ที่รองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ Micro ยู เอส บี เช่น เครื่องเล่นเกม Nintendo Switch หรือเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ก็ชาร์จได้สบายๆ ไม่มีปัญหาเลยครับ ชาร์จได้คล่องตัวสุดๆ สำหรับการชาร์จตัว Power Bank นั้นทำได้ง่ายๆถึง สาม พอร์ต โดยเพื่อนๆ สามารถเลือกชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี พอร์ต Lightning หรือ Micro ยู เอส บี สะดวกแบบไหนเลือกใช้กันได้ครับ เช่น เพื่อนๆที่ใช้ iPhone สามารถใช้สายที่เป็นพอร์ต Lightning ทั้งในการชาร์จ iPhone เอง และเสียบชาร์จตัว Power Bank ได้เลยครับ ไม่ต้องพกสายหลายเส้นให้ยุ่งยาก สะดวกคล่องตัวมากๆ โดยในขณะที่ชาร์จ หน้าจอจะแสดงตัวเลขระดับพลังงานแบตเตอรี่ โดยกระพริบให้ทราบด้วยว่ากำลังชาร์จอยู่ และชาร์จถึงระดับที่เท่าไหร่แล้ว โดยสามารถแสดงตัวเลขระดับพลังงานแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทราบได้เลยครับ ตั้งแต่รีวิวมาผมว่า Power Bank รุ่นนี้ ดีไซน์ได้อย่างมีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆ หยิบออกมาใช้ หยิบออกมาชาร์จทีไร ใครเห็นก็ต้องถามตลอดเลยครับ ว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอ ซื้อได้ที่ไหน เพราะเสน่ห์ของการผสมผสานเลือกใช้รูปแบบเรโทรย้อนยุค กับเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ความน่าใช้ ใช้งานก็ง่าย ชาร์จพร้อมกันหลายเครื่องได้สบายๆ ขนาดที่เล็กกระทัดรัดก็พกพาได้สะดวกมากๆ เรียกว่าชอบมากๆเลยครับ ซึ่งหลังๆนี้ Remax มี Power Bank แบบใหม่ๆที่น่าใช้ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหา Power Bank คุณภาพดี น่าใช้ มีเสน่ห์และดีไซน์ที่สะดุดตาไม่เหมือนใคร แนะนำ Remax รุ่นนี้เลยครับ น่าใช้สุดๆ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขาย ไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเอง ใช้เอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ